รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า และเหรียญหนึ่งบาทตราเรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตามที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ราคา สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ Channel ทางเลือกของทุกท่าน เอฟ ซี ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า และเหรียญหนึ่งบาทเรือนะครับสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับผมเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนี่นะครับปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยนะครับจะมีทั้งสองแบบนะครับ เอฟ ซี แบบทั่วไปหรือแบบปกตินะครับ เอฟ ซี และก็แบบที่หายากนะครับและมีราคาสูงนะครับหรือบ้านเราเรียกว่านะครับเหรียญนะครับที่มีราคาแพงนั่นเองครับ เอฟ ซี นะครับ ข้อมูลและรายละเอียดของเหรียญนะครับ เอฟ ซี ก็ขออนุญาตนะครับเปิดคู่มือนะครับเพื่อศึกษากับ เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเนื่องจากว่านะครับคู่มือนะครับเป็นนะครับ เอกสารนะครับที่สามารถอ้างอิงนะครับและก็สามารถเชื่อถือได้นั่นเองนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับผม เอฟ ซี ตราแผ่นดินปีนี้นะครับมีการผลิตออกใช้นะครับผมจำนวน แปดร้อยแปดสิบสามล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ เอฟ ซี โดยประมาณนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ราวๆนะครับ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรหรือ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรและก็น้ำหนักนะครับ เอฟ ซี ก็ราวๆ เจ็ดจุดห้า กรัมนั่นเองครับชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ของผมนะครับหลายๆท่านก็คงจะนะครับทันและก็ได้เคยใช้เหรียญนี้ในการซื้อของนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ เอฟ ซี มีราคานะครับซื้อขายกันนะครับ เอฟ ซี สภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือเรียกว่า ยู เอ็น ซี นะครับ เอฟ ซี ราคาจะอยู่ราวๆหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ เอฟ ซี หรืออาจจะสูงกว่านั้นนะครับ ตามนะครับอัตราการซื้อขายนะครับในขณะนั้นนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ อขอบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนเลยนะครับว่าราคาเหรียญนะครับ เอฟ ซี มีขึ้นและก็มีลงนะครับเหมือนกันครับ เอฟ ซี แต่ก็นะครับเวลาขึ้นก็จะไม่ขึ้นมากและเวลาลงนะครับก็จะไม่ลงในทันทีนะครับเหมือนกับนะครับ เหมือนกับสิ่งของหรือว่านะครับหรือว่าของมีค่านะครับประเภทอื่นๆครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับ แบบที่นะครับ เอฟ ซี เห็นอยู่ในนี้คือนะครับแบบปกตินะครับ เอฟ ซี แบบปกติคือนะครับอ่า เอฟ ซี ครับตรงนะครับผม เอฟ ซี ตรงอ่ามงกุฎนะครับยอดมงกุฎเนี่ยนะครับ เอฟ ซี จะไม่ตรงกับยอยักษ์นะครับ เอฟ ซี เรียกว่านะครับคือเนี่ยถ้า ถ้าเป็นบล็อกนะครับปกตินะครับที่หาง่ายๆครับ เอฟ ซี สังเกตง่ายๆนะครับนักสะสมนะครับที่เล่นหากันนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับบางท่านนะครับก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับเหรียญนี้นะครับก็ศึกษานะครับไปพร้อมกันกับผมเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับนักสะสมนะครับเล่นหากันเนื่องจากว่าแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้มีบล็อกนะครับราคาสูงหรือราคาแพงนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับนี่คือนะครับบล็อกปกตินะครับ เอฟ ซี บล็อกปกติถ้าสภาพผ่านการใช้งานมานะครับ เอฟ ซี เหมือนกับนะครับเหมือนกับเหรียญที่นะครับผมเอาให้ เอฟ ซี นะครับดูนะครับ เอฟ ซี ขออนุญาตนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับนี่ อันนี้คือเหรียญที่นะครับสภาพผ่านการใช้งาน ถ้าเหรียญนะครับที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ เอฟ ซี ราคาซื้อขายกันนะครับ เอฟ ซี นะครับราคาซื้อขายกันนะครับยังไม่เกินสิบบาทเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมนี่นะครับ เนื่องจากว่า เอฟ ซี ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับราคาซื้อขายกัน เอฟ ซี บางท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาศึกษานะครับเรื่องเหรียญเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับบางท่านอาจจะคิดว่า เหรียญที่มีอายุนะครับผ่านกาลเวลามานานนะครับราคาจะได้สูงหลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นหลักแสนนะครับโดยคิดแบบนั้นจริงๆครับ เอฟ ซี เพราะว่านะครับเหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญเหรียญนะครับ เอฟ ซี ตามยุคตามสมัยนะครับถ้าเหรียญนั้นมีการผลิตมากนะครับเหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อวันสองวันถ้าเหรียญผลิตมากนะครับทุกคนก็มีนะครับเหรียญนั้นก็จะไม่มีราคาครับหรือมีราคาก็จะไม่สูงมากนั่นเองครับผม เอฟ ซี ครับ นี่เอาให้ เอฟ ซี ชมนะครับชัดๆเลยครับ นี่คือนะครับแบบปกติก็คือ ตรงนะครับยอดมงกุฎจะไม่ตรงกับยอยักษ์นะครับ เอฟ ซี นะครับยอดมงกุฎจะไม่ตรงกับยอยักษ์นะครับส่วนด้านหน้านะครับก็ นะครับแบบนี้นะครับผมคือตรง รูปนะครับพระพักตร์นะครับก็จะถูกนะครับอ่าก็จะไม่มีนะครับก็จะไม่ก็จะไม่เห็นรอยพูดง่ายๆคือนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานมานะครับสภาพก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ถ้าเหรียญนะครับที่อยู่ประมาณนี้ราคาขายนะครับ เอฟ ซี ราคาขายอยู่ที่หกบาทถึงสิบบาทครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ ลูกค้าแล้วแต่คนจะซื้อขายกันนะครับ เอฟ ซี ราคาซื้อเข้าก็นะครับก็ต้องต่ำกว่านั้นครับ เอฟ ซี ครับราคาซื้อเข้าก็ประมาณนะครับสามบาทถึงห้าบาทนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี ก็มาให้ เอฟ ซี ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับเรามาต่อกันที่คู่มือเลยครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนนะครับ เอฟ ซี เหรียญนะครับที่ตรงมงกุฎตรงกับยอยักษ์ล่ะนะครับมีการผลิตเท่าไหร่นะ เอฟ ซี การผลิตนะครับคู่มือไม่ได้แจ้งไว้นะครับแจ้งไว้เพียงแค่ว่า N ทับ A N ทับ A นี่คือไม่ทราบนะครับว่าผลิตจำนวนเท่าไหร่ครับ เอฟ ซี ราคาประเมิน เอฟ ซี ดูสินะครับราคาประเมินที่ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการใช้งานสูงมากครับ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนี่นะครับ เอฟ ซี คือบล็อกที่นักสะสมนะครับสะสมและก็ต้องการนะครับราคาแพงแค่ไหนนักสะสมก็ซื้อครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ดูดีนะครับไปดูเหรียญที่เหรียญนี้นะครับที่บ้านนะครับถ้ามีเก็บก็แค่กระปุกออกมาดูเลยครับทั้งหมดเลยว่านะครับตรงมหามงกุฎนะครับยอดมงกุฎเนี่ยตรงกับยอยักษ์หรือเปล่าถ้าตรงช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อและก็ประเมินราคาให้นะครับ เอฟ ซี นะครับราคาสูงเลยครับ เอฟ ซี ครับราคาสูงครับและนะครับก็นะครับยังไม่สามารถที่จะแจ้งราคาตรงนี้ได้นะครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่านะครับราคาที่ซื้อขายกันนะครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินเนี่ยที่เป็นบล็อกหายากนะครับ เอฟ ซี ราคานะครับแล้วแต่คนซื้อคนขายนะครับ เอฟ ซี จะตกลงกันนะครับผม เอฟ ซี บางช่องซื้อเรทราคานี้ได้เท่านี้บางช่องซื้อราคาสูงนะครับสูงจนสูงมากจนน่าตกใจนะครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีนะครับส่งรูปมาประเมินราคาโดยแอดไลน์ที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้นะครับ เอฟ ซี ตลอดเวลา เอฟ ซี ครับทีนี้มาดูความแตกต่างครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยภาพความแตกต่างของอักษรเหนือตราอาร์มแผ่นดิน เอฟ ซี นะครับเนี่ยมีช่องว่างระหว่างอักษรนะครับ Midline Space เอฟ ซี นะครับเนี่ยเหรียญนี้คือบล็อกปกตินะครับเนี่ยปกติ เอฟ ซี ครับนี่คือบล็อกปกติต่อไปครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับบล็อกที่หายากและก็ราคาสูงนะครับ เอฟ ซี ไม่มีช่องว่างระหว่างอักษร no midline นะครับ space บล็อกนี้ราคาสูงครับ เอฟ ซี ถ้าเจอนะครับ เอฟ ซี ถ้าเจอส่งรูปมาประเมินราคาที่ช่องบรบือรักเหรียญด่วนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมนี่นะครับรับรองนะครับซื้อราคาสูงให้ท่านอย่างแน่นอนครับผม เอฟ ซี นี่เลยครับ เอฟ ซี ครับผมก็นี่คือบล็อกนะครับ เอฟ ซี บล็อกที่หายาก เอฟ ซี ครับต่อไปนะครับผมจะนะครับผมจะแจ้งให้กับ เอฟ ซี นะครับว่าสมมุติว่าถ้านะครับไม่เป็นแบบบล็อกแบบนี้แหละนะครับถ้าไม่มีบล็อกแบบนี้แหละนักสะสมเล่นกันแบบอื่นอีกไหม เอฟ ซี ครับมีครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ เอฟ ซี ครับทีนี้มาถึงจุดสำคัญแล้วครับ เอฟ ซี ครับถามว่านะครับถ้าไม่มียอดมงกุฎตรงกับพอพานล่ะนะครับยังมีแบบอื่นที่มีราคาสูงและมีราคาแพงไหมมีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สังเกตเห็นเหรียญนะครับสองเหรียญนะครับผมเหรียญบาทตราแผ่นดินเหมือนกันสองเหรียญนี้ เอฟ ซี จะมีเหรียญหนึ่งที่มีราคาสูงถ้า เอฟ ซี ดูแบบนี้นะครับจะไม่รู้ว่าเหรียญไหนมีราคาสูงนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องนะครับใช้วิธีนะครับเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ครับตามที่ผมบอกก็คือนะครับ จับเหรียญขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนดูนะครับ เอฟ ซี จับเหรียญขึ้นมานะครับเอาเหรียญนี้ก่อน เอฟ ซี เนาะ ปกตินะครับ เอฟ ซี เหรียญหมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี ต้องขอทำความเข้าใจครับ เอฟ ซี ก่อนนะครับเหรียญนี้คือนะครับเหรียญบาทนะครับตราแผ่นดิน บล็อกหมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี บล็อกหมุนเวียนคือนะครับปกติด้านหน้ากับด้านหลังนะครับจะหันตรงข้ามกันนะครับ เอฟ ซี จะไม่หันขึ้นด้านตรงนะครับเหมือนเหรียญที่เลือกนะครับ เอฟ ซี จะหันตรงกันข้ามครับแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี สังเกตดูนะครับ นะ เอฟ ซี ครับนี่คือนะครับสเต็ปของเหรียญหมุนเวียนครับผม เอฟ ซี เหรียญหมุนเวียนถ้านะครับเอาเหรียญ จับใส่นิ้วมือตั้งตรงนะครับ เอฟ ซี เมื่อหมุนแล้วปั๊บด้านหน้ากับด้านหลังจะหันตรงข้ามกันเป๊ะเลยนะครับ เอฟ ซี นี่คือเหรียญปกติถ้าจับใส่มือแล้วก็หมุนเหรียญนะครับถ้าเป็นแบบที่อยู่ในมือนะครับตามเหรียญแรกนี้นะครับเหรียญของ เอฟ ซี เป็นเหรียญปกตินะครับ ยังไม่มีราคาเกินไปกว่าหน้าเหรียญนะครับ แต่ว่านะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูเหรียญนี้ครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ แต่ถ้าเหรียญของ เอฟ ซี นะครับ เป็นเหมือนกับเหรียญที่สองนะครับเนี่ยเหรียญที่สองที่อยู่ในมือผมนี้ครับ เอฟ ซี ดูนะครับจับใส่นิ้วมือนะครับผม เอฟ ซี แล้วก็หมุนครับ เอฟ ซี ครับหมุนครับหมุนน่ะโบะเชะ ปรากฏว่าพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวเอียงนะครับเอียงนะครับ เอียงกับด้าน เอียงกับด้านนี้ครับเนี่ยเอียงกับด้านนะครับตราแผ่นดินนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเอียงกับด้านก้อยเนี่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 ยเอียงปั๊บแบบนี้เนี่ยเหรียญของของ เอฟ ซี เหรียญเหรียญนี้นะครับมีราคาทันทีเลยครับ เอฟ ซี นี่แหละครับ เอฟ ซี เหรียญที่สองถึงเป็นเหรียญที่มีราคาครับ เอฟ ซี มีราคารับซื้อและมีราคาซื้อขายกันนะครับ เอฟ ซี ถ้าหมุนแล้วขวางแบบนี้ช่องบรบือรับซื้อครับ เอฟ ซี ประเมินราคาที่หลักร้อยครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ถึงสองร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ถ้าสภาพสวยๆนะครับได้เพิ่มอีกกว่านั้น เอฟ ซี ครับผม แต่ เอฟ ซี แต่นะครับแต่ถ้า จับใส่มือนะครับแล้วก็หมุน นะครับ ปรากฏว่าพระเศียรหันขึ้นตรงแบบนี้แหละเป๊ะเลยแบบนี้เนี่ย เอฟ ซี ครับแบบนี้เรียกว่าเหรียญบาทตราแผ่นดินแบบพระเศียรตรงครับ ช่องบรบือรักเหรียญประเมินราคาให้เต็มที่สูงสุดขั้นต่ำห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี ถ้าสภาพสวยๆนะครับตรงมาพักเนี่ยครับ ไม่มีรอยลบแบบนี้เนี่ย เอฟ ซี ราคาอาจจะสูงถึงแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเลยครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ครับคือเหรียญที่นะครับถ้ามงกุฎไม่ตรงยอยักษ์ล่ะแบบนี้นะครับแบบแบบเหรียญที่สองนี่แหละเป็นแบบที่มีราคารับซื้อครับ พูดง่ายๆคือนะครับบางบางท่านบางนักสะสมบางคนนะครับบางช่องจะเรียกว่าเหรียญ error coin หรือเหรียญตลกนั่นเองครับ เอฟ ซี เหรียญตลกก็คือเหรียญที่นะครับ แม่ตรานะครับตอนขณะพิมพ์นะครับมีการมีการมีการผิดพลาดนะครับ เอฟ ซี ครับผมมีการผิดพลาดครับผม เอฟ ซี เวลาปั๊มลงนะครับผม เหรียญจะเอียงไปมุมนี้มุมนี้ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมเวลาปั๊มออกมาแล้วก็จะได้นะครับเป็นเหรียญแบบนี้แหละแบบเหรียญที่สองที่ผม หมุนให้ เอฟ ซี ชมนะครับผม เอฟ ซี ครับผมนี่ครับ เอฟ ซี ครับก็หวังว่านะครับ เอฟ ซี นะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับจะเข้าใจนะครับและก็นะครับไปดูเหรียญที่บ้านนะครับว่าเหรียญที่บ้านมีลักษณะแบบ แบบเหรียญที่สองนี้หรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ถ้าปรากฏว่ามีนะครับถ้าหันขึ้นตรงเลยทั้งสองด้านเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ส่งรูปมาประเมินราคาเลยครับผมที่ช่องบริวือครับรับซื้อไม่อั้นครับผม เอฟ ซี ครับเนี่ยเหรียญบาทตราแผ่นดินนะครับ เอฟ ซี ครับผม ก็ เอามาให้ เอฟ ซี ชมนะ เอฟ ซี ครับต่อมาเลยครับผมมาต่อกันที่เหรียญหนึ่งบาทเรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับเหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับผม เอฟ ซี นะครับมีการผลิตนะครับทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญครับ เอฟ ซี โดยนะครับ จำแนกเป็นนะครับเหรียญที่เป็นบล็อกนะครับผู้ยาวและก็บล็อกผู้สั้นนะครับ เอฟ ซี โดยนะครับทั้งสองบล็อกผู้ยาวและก็บล็อกผู้สั้นเนี่ยก็รวมอยู่ในจำนวน ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญนี้ครับ เอฟ ซี โดยนะครับบล็อกผู้สั้นนะครับจะมีราคาประเมินนะครับ ยู เอ็น ซี เนี่ยคือไม่ผ่านใช้นะครับจะราคาสูงกว่านะครับบล็อกผู้ยาวนะครับถ้าให้ผมสันนิษฐานหรือคาดเดาก็ น่าจะได้คำตอบว่านะครับบล็อกผู้สั้นนี้นะครับได้ ผลิตออกมานะครับในอัตราส่วนที่นะครับน้อยกว่าบล็อกผู้ยาวนั่นเองครับราคาถึงได้ต่างกันนะครับในการประเมิน ยู เอ็น ซี เอฟ ซี ครับเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นี้นะครับนักสะสมยังไม่พบหรือปรากฏว่ามีบล็อกหรือแบบที่หายากและมีราคาสูงเหมือนกับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่ผ่านไปนะครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่านะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี มีการผลิตนะครับหลายร้อยล้านเหรียญดังนั้นนะ เอฟ ซี ครับราคา ราคาซื้อขายในราคาที่ผ่านในสภาพที่ผ่านการใช้งานจึงนะครับ เอฟ ซี ไม่ถือว่าสูงนะครับเท่ากับเหรียญบาทตราแผ่นดิน โดยนะครับราคาที่นะครับซื้อนะครับ เอฟ ซี ราคารับซื้อนะ เอฟ ซี ครับราคาจะอยู่ที่สองบาทถึงสี่บาทครับ เอฟ ซี โดยราคาขายจะอยู่ที่ประมาณห้าบาทถึงเจ็ดบาทเท่านั้นเองครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ แต่มีนักสะสมนะครับบางท่านนะครับแต่มีนักสะสมบางท่านนะครับหรือนักสะสมนะครับที่นะครับอยู่ในวงการมานานนะครับผม ได้ มีการพบเจอนะครับเหรียญ หนึ่งบาทเรือนะครับสุพรรณหงส์แบบนี้ครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในสภาพนะครับเป็นเหรียญตลกนะครับหรือเหรียญ error coin error coin แบบไหนครับคือนะครับจะเป็นเหรียญนะครับก้อยสองด้านครับผม เอฟ ซี แต่นะครับ แต่เมื่อนะครับแต่เมื่อมีการพบเจอเหรียญดังกล่าวนะครับตามที่นักสะสมค้นหากลับปรากฏว่านะครับ เอฟ ซี เหรียญนั้นนะครับเป็นเหรียญปลอมครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญที่นะครับกลุ่มมิจฉาชีพนะครับได้ทำการผ่าเอาเหรียญนะครับด้านก้อยนะครับคือด้านนี้ครับมาประกบกันแล้วก็เจียขอบนะครับตกแต่งเหรียญให้มีความสวยงามนะครับเหมือนกับเหรียญที่แท้จริงเลยครับ เอฟ ซี ก็ปรากฏว่านะครับ ยังไม่มีการพบเจอนะครับเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์แบบนะครับ ด้านนะครับก้อยสองด้านนั่นเองครับ เอฟ ซี ก็นะครับถ้ามีการพบเจอนะครับเหรียญตามที่นะครับนักสะสมประกาศตั้งราคานะครับราคาคงจะอยู่ราวๆหลักหมื่นครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ นี่คือนะครับเหรียญบาทเรือหงส์ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับแล้ว มีแบบที่มีราคาแบบอื่นอีกหรือเปล่า เอฟ ซี ครับตอบ เอฟ ซี ว่ามีครับผม เอฟ ซี ครับผมมีแบบไหนครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เห็นสองเหรียญนี้ครับ ไม่ใช่ว่านะครับเหรียญที่มีราคาสูงจะเป็นเหรียญใหม่นะครับกว่าเหรียญนี้นะครับ ขอตอบ เอฟ ซี ตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ครับ เอฟ ซี ครับผมเหรียญที่มีราคาสูงครับผม เอฟ ซี จะเป็นเหรียญนะครับที่มีลักษณะแบบนี้ครับผม เอฟ ซี ปกติ เอฟ ซี ครับ เหรียญหมุนเวียนตามที่ผมเคยบอก เอฟ ซี ไปว่าถ้าจับใส่มือนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังจะหันสลับกัน เนี่ย แต่นะครับ เอฟ ซี เมื่อใด ที่นะครับเหรียญหมุนเวียนนะครับจับใส่มือแล้วนะครับทำการหมุนนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ปรากฏว่านะครับเนี่ย หัน ขวางกันหันขึ้นตรงทั้งสองด้านหรือหันเอียงแบบนี้ เหรียญของ เอฟ ซี นะครับ เหรียญนั้นจะมีราคาทันทีครับ เอฟ ซี สามารถประเมินราคาซื้อได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมถ้า เอฟ ซี มีเหรียญลักษณะแบบนี้ครับผมก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคานะครับได้เลยครับผม เอฟ ซี ครับ นี่คือเหรียญที่มีราคารับซื้อและมีราคาเล่นหาครับ เอฟ ซี โดยนะครับถ้าเป็นแบบพระเศียรขวางนะครับขึ้นไปนะครับทางตรงแบบนั้น ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ นะครับประเมินราคาให้ เอฟ ซี ทันทีที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึงสองร้อยบาทครับ เอฟ ซี นะครับถ้า เอฟ ซี ดูคลิปนี้แล้วครับผมลองไปค้นหาเหรียญที่บ้านของ เอฟ ซี ดูนะครับเพื่อจะเจอนะครับเหรียญลักษณะนี้นะครับ เอฟ ซี ถ้าเจอแล้วครับก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ทันทีเลยนะครับ เอฟ ซี สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับช่องบรบือรักเหรียญมาโดยตลอดสำหรับวันนี้นะครับก็คงใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้า เอฟ ซี มีข้อสงสัยนะครับเรื่องไหนนะครับอยากให้ผมนะครับตอบก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ